สวัสดีค่ะเธอจ๋า วันนี้ร้อนๆได้ยำมะม่วง มะม่วงแบบไม่เปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวมาก แล้วก็มีแอปเปิลค่ะคุณขา มา ขวดจ้ะยำมาจากข้างนอกแล้วนะ แม่เจ้า แล้วก็ใส่ปลาร้ายายหนิงไปด้วยค่ะแม่ ใส่ปลาร้ายายหนิงไปด้วย ฮ้อนๆเธอ เหงื่อแตกเธอ อากาศเนาะ มันสิเมษาแล้วมันก็ฮ้อน เป็นไงจ๊ะ น่าทานไหม เดี๋ยวชิมน้ำก่อน แบบเลิศ แบบเลิศแม่ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้เนี่ย อยากจังซี่ล่ะ ท็อปปิ้งก็มี บ่ได้ยำแบบไทย แต่ว่าอยากใส่ท็อปปิ้ง ถั่ว 5 บาท แม่จ๋า ภาพประกอบ โรยแบบนี้เลยค่ะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่ 10 บาท เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง มากันต่อ ใส่แอปเปิลไปด้วย มันเหลืออยู่ในตู้เย็นไง เสียดาย แอปเปิลแบบฉ่ำ เข้ากับน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีมะม่วงแบบไม่เปรี้ยวเนาะ เท็กเจอร์ก็คือมีถั่วด้วย ปลาร้ายายหนิง ปาดลงไป มะม่วงน้ำดอกไม้ เธอเข้ากัน ปลาร้ายายหนิง เป็นตัว ตัวเล็กๆ ถ้าใครฟันแข็งแรงก็ยำไปเบิดโลด คันแข้วบ่แข็งแรงก็เอาก้างมันออกแน่สาว มันสิติดคอจ้ะ ต้องกับมะม่วงเปรี้ยวๆเนาะ นี่น้ำดอกไม้ กำลังดี แบบซวง ปลากรอบ แอปเปิลมันก็เข้าเด้อ น้ำดอกไม้ วันนี้อยากกินแบบยำ เพราะว่าเตรียมเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินแบบแจ่วปลาร้า หั่นหอมแดงใส่ โอ้ย ใส่ปลาร้าตอนแม่ น้ำดอกไม้มันส้มเป็นเอาเรื่องเนาะ ปลากรอบ หวานกรอบ 10 บาท วันหยุดของฉันคือฟิน แอปเปิล แอปเปิล on top ด้วยปลาร้ายายหนิง คำใจ เลือกไม่ได้ว่าจะกินอะไร ใส่มันทุกอย่างเลยจ้ะ แบบแซ่บ ปลากรอบก็คือหวาน หวานกรอบอะ มากินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ น้องซันเดย์กินไปแล้วเนาะ คนเดียว ปลาร้าเยอะนะ มากับมะม่วงน้ำดอกไม้ แบบเลิศ ส่ำนี้พอ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย